ครับผมและตอนนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันที่วัดที่3แล้วนั่นก็คือวัด
มหาธาตุ
สุดท้ายแล้วของวันนี้
ตรงนี้มันออกเป็นโบราณสถานเนาะ
โบราณสถานโบราณวัตถุมีเยอะแยะแต่ในกองเราก็มีเหมือนกันโบราณวัตถุเหมือนกันปูชนียบุคคลเดี๋ยวไปติดตามมันว่าใครโอเคป่ะครับ
แต่ว่าบริเวณของวัดมหาธาตุเนี่ยมันจะเป็นหย่อมๆโบราณสถานอย่างเช่นตรงนี้แบ่งเป็นโซนของเขาเป็นโซนหนึ่งแล้วก็มีตรงนั้น
โซนเศียรพระแล้วก็โซนโบสถ์เก่าโซนเจดีย์เก่าอะไรแบบเนี้ย
มานี้เดี๋ยว ไปตามกันครับว่าใครจะเป็นปูชนียบุคคลของกองเรา
เราไปดูกันว่าใคร
เย่เลย
โอเคปะ
อันนี้ก็คืออุโมงค์ต้นไม้นะคะแต่ว่าสาวสวยสองคนกับผู้ชายหนึ่งคนเดินไปผ่านไอ้ว่าจะเดินไปวัดมหาธาตุมาสารแหน่ตรงนี้สวยกว่าก็เดินออกมาก่อน
ถึงยังครับ ครับ ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็ต้องทำการ
เดี๋ยวฉันจะ present ตรงนี้
ท่านผู้ชมครับ
ผมเพิ่งวิ่งมา
ใช่ ตอนนี้ผม รอที่ แน่ช่างภาพเรา
ขอเล่น
จะถ่าย
วิ่งมาวิ่งมาเย่
วิ่งที่อะไร
ไม่เอาวิ่งมาครับผม
ตอนนี้
ทำไมมึงไม่ให้เล่น
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เน่ถ่ายเลยเน่ถ่ายเลยถ่ายเลย
เอ๊ะวิ่งดิเอ๊ะ
เร็วเร็วเก็บหัวใจเก็บหัวใจ
กระโดดยังไงกระโดดยังไง มันไม่น่ารักอ่ะ
มึงจะเอาอะไรอะไรก็ได้ให้มันกระโดดอยู่ตรงนี้ก็ได้เอามันกระโดดแบบนี้ไงก็ได้
ให้เข้ามาชิดๆกันหน่อยดิ
กูเย็บเข้ามาสิ
แม่ถึงไหน
กูยืนรอนานแล้วเนี่ยเข้ามาสิกูดูเหี้ย
ให้กูถืออะไรอยู่ตั้งนาน
ได้
ไหม หรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดมหาธาตุนะครับ อยู่ที่คนที่แบบ ชื่นชอบหรือว่า
แล้วเป็น
ชาวต่างชาติ
signature ของที่วัดนี้นะครับนั่นก็คือเหรียญพระพุทธรูป
ใช่
นั่นเองครับผม
ส่วนมากจะเห็นในหนังฮอลลีวูดก็มีนะครับ
ใช่ใช่ใช่แล้วบอลลีวูดมีไหม
ไม่มีมีหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับบอกให้ดู
ให้หลบไปดูหลบไปดูหลบไปดู
คือเศียรจะอยู่ในต้นโพนั่นเองนะครับ
ถือว่าเป็นที่ฮือฮาแล้วก็โด่งดังของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเนี่ยเห็นได้ว่าชาวต่างชาติหรือ
จริงๆแล้วประวัติศาสตร์
เห็นได้ว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยเราเนี่ยถือว่า สำคัญมากครับที่มีตรงนี้อยู่เนาะ
ก็ยังเป็นที่เก็บเอาไว้ให้คนได้เข้ามา เยี่ยมชมนะครับว่าประวัติศาสตร์ไทยเป็นยังไง
ก็เหนื่อยมาก
จบแล้วนะครับผม
แล้วเดี๋ยวเดินทางกลับเนาะ
ใช่แล้วรอดูว่า
ทริปหน้าจะไปที่ไหน
จะมีคลิปอะไรตอนท้ายหรือเปล่า เดี๋ยวรอติดตามชมแต่วันนี้คลิปวัดของเราก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับวัดนั่นเอง
เราก็เป็นตัวแทนของ Yindeeproduction นะ
ครับ
ขอบคุณครับ
จริง
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้ว เราก็จะไปหาพวกขนมหวานกินเพราะว่ามันร้อนมากเลย
วันนี้เขาซวยเขามาเที่ยวแต่เขาไม่สบายเขาไข้ขึ้นทั้งวันเลย
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหารถที่เราให้เขาไปจอดไว้
ตอนนี้นะเรากำลังคิดว่าเราจะหาร้านขนมหวานกินเพื่อ
ต้อง
ดับร้อน แต่ว่า เราไม่รู้ว่าจะไปร้านไหน เพราะว่าร้านที่เราหาได้เขาบอกว่าอยู่ตรงถนนอู่ทอง
คือมันไกลจากตรงนี้มาก
ตรงนี้ แล้วเราก็ขี้เกียจจะหาร้าน เกียจจะหาร้าน
เร็วนะคะ
คือดีโอเคแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะหาร้านขนมหวานแถวนี้ตรงไหนดี เราคิดว่าถ้าไปกินที่ฟิวหรือไม่ก็
ขนมหวานแถวมอเรา
แถวมอเรานมหวานเจลาโต้อะไรพวกนี้น่าจะ
ดีกว่า
ดีกว่า
เดี๋ยวเราก็บอกทีค่ะว่าเราจะกินที่นี่หรือว่าจะไปที่มอเรา
เอาเป็นว่า หลังจากนี้เราจะไปโผล่ที่ร้านไหน
ไปดูกัน
เราไปดูกันแต่ว่าระหว่างทางนี้ เรา จะ
ได้
ไอ้เหี้ย
เดินไม่ไหวกันเหนื่อย คือมันร้อนมากจริงเราไม่เหนื่อยเรา
ไปสถานที่ไหนครับ
เราเดินไปเรื่อยๆ
โรตีน้ำชา
สรุปไปโรตีน้ำชา
เมืองเอกรังสิตนะครับผม
ใช่ค่ะ
มันมีโปรโมชั่น
โรตีน้ำชาอร่อยไหมคะ บาย
มึง
ผู้ชายคนนั้นหล่อมาก
ไอ้กดขึ้นรถแล้ว
สี่แยก
คนนี้หล่อไหมคะ
เฮ้ย
รอบรอบรอบ โอ้ยหล่อ
อ๋อปั๊ม
ฝรั่งหล่อมา เอาว่าเจอกี่คน
อยากได้เหรอ
ไม่ไหวแล้วไปเร็ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ใช่ว่าอยากได้
ไม่ไหวแล้ว
กินอะไรอยู่ครับผม
ครับวันนี้เราแวะมากินร้านยิ้มยิ้มหนึ่งครับสาขาหนึ่งซึ่งสาขาสองอยู่ที่เมืองเอก
สาขาเมืองเอกเขาขับรถมาจากเมืองเอก
ก็ตามนั้นครับผมทีพอร์ตเติมความอร่อยเติมความสุขทั่วไทยครับ
คุณทีพอร์ตเติมความอร่อยเติมความสุขทั่วไทยค่ะ
ขอขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะพี่
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อโมจีค่ะ
เป็น
ทอม
ทีพอร์ตเติมความอร่อยเติมความสุขทั่วไทยครับทีพอร์ตเติมความอร่อยเติมความสุขทั่วไทยครับ
อะไรครับพูดบ้างครับพูดบ้างครับผม สโลแกนครับผมพูดบ้าง
ทีพอร์ตเติมความอร่อยเติมความสุขทั่วประเทศไทย
ขอไทยด้วยไทย
ขอเร็วๆขอเร็วๆกว่านี้ครับผม
ไก่หูหนึ่งต้มต้นหนึ่ง อะไรนะค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วง yindee ทิปนั่นเอง ไม่เกี่ยวอะไรกับเดอะปังวะ
ยังไงครับช่วงนี้ยังไงครับ
สโลแกน
สโลแกน
ขอสนับสนุนโดย
ทีพอร์ตเติมความอร่อยเติมความสุขทั่วไทย
ทีพอร์ตเติมความสุขความอร่อยทั่วไทยครับผม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาไหมครับทีพอร์ตเติมความอร่อยเติมความสุขทั่วไทยครับผม
ทีพอร์ตเติมความสุขเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่คัด ทีพอร์ตเติมความอร่อยเติมความสุขทั่วไทย
พูดไว
เอาไป
ไวไวไม่ใช่
ตอนนี้เขาลงมีทัวร์ลงแล้ว มีถ่ายรูปอยู่ด้วย มองลอดช่องเข้าไปไม่มีลอดช่องครับตอนนี้
ช่องก็จะเจอน้ำกะทินะครับผม
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
ได้ครับสุดยอดมากสิวขึ้นครับเจ๋งมาก
ถามว่าอร่อยไหมตอบเลยว่า รอค่ะ
ไว
อร่อยมาก
ไวมากไวมากไวมาก
อยากกินเหรอนมเย็น ว้าวอยากกินเหรอ
ใช่อยากกิน
เช็คเช็ค เช็คเช็ค
สวัสดีค่ะ
โอ้
มานี่
เออดีไม่อยากเลยไม่อยากเลย
ครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปตามหาผู้ชนีบุคคลของ Yindeeproduction กันนะครับว่าจะเป็นใคร ใครเป็นผู้โชคดีคนนั้น ติดตามชมครับไปกันเราเจอผู้ชนีบุคคลของ Yindeeproduction นะครับตามไหมครับผมครับอย่าเขารู้ตัวไปครับเอาขวดไป
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เราเจอแล้วครับผมนี่ครับ นี่บุคคลของ Yindeeproduction
ตามหามาตั้งนาน
มาทั้งวันเลยเหนื่อยมากครับผม
ก็ไม่มีอะไรมาก11
ครับนี่ก็ขอไปกราบสวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับอ้าวกล้องว่าไง